สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ็ม บี เก้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ็มมาเล่นเกมอันขุดถ้ำเกียร์นะครับผมนะก็ทุนสองหมื่นเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะแปดสิบรอบยาวๆคือตั้งไปครับผมเอาก็อยู่กับ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมนะในคอนเทนต์นะครับเล่นทุกเกมในค่าย พี จี นะครับเนาะก็อยู่กับ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมนะอ่ะล่าโบนัส bet สี่ร้อยเงากันไปครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อันดับแรกก็สวัสดียามเช้านะครับเนาะมาแล้วนะครับผมนะมาช่วงเวลาทำมาหากินนะครับ เอาเงากันไปครับผม เกมนี้ก็ไม่ต้องอธิบายยังมากมายกายกวงนะครับผมนะ ก็ผมก็เล่นดูอยู่นะครับเกมเนี้ย ก็ถ้าวายแตกมันก็สวยงามมากเลยนะครับถ้าวายแตกสวงเนาะอืม วายแตกสองแถวนี่มีติ๋มเคียงแหละครับผมนะคันถือตัวเพียงๆนี่เว้ยลั่นบ้านนะครับผม เอามันเป็นอย่างอีกล่ะนี่ก็ได้มันคือไหลเงาแท้เอาเบรกซะแม่เออเบรกแล้ว <laughs> จอมโวยวายไว้นี่นะครับผมวายแตกสองเออวายแตกสองวายแตกสอง โอ้ยเข้าโบนัสแล้วนะครับผมนะได้มาสิบสองสปินครับพี่น้องเอ้ยแม่มาลุ้นกันนะครับโบนัส bet สี่ร้อยนะครับผม เฮ้ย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 ไว้แตกสองไว้แตกสอง ไว้แตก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 เอ้ยไว้แตกสวยเอาแล้วไงมี combo ต่อเนื่องนะครับผมนะจังหวะนี้มี combo ต่อเนื่องเน้นๆเลยนะครับไปสวยงาม มาไว้แตกอีกตัวหนึ่งอืม อ่าก็จะเป็นลักษณะ combo และเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สวย ไว้แตกไว้แตกไว้แตก อู้ถ้าไว้แตกสองมีลั่นบ้านนะครับผมนะ ยาวกันไปครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยโบนัสแตกกันผสมศักดิ์ศรีเบ็ดสี่ร้อยเนี่ยสวยเออสวยงามมาตัวคูณก็เพิ่มขึ้นหลายขึ้นแล้วละ สวย ไว้แตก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 เอ้ยไว้แตกสวยงามเอาแล้วไงไว้แตกถือสัญลักษณ์แพงพร้อมนะครับจังหวะนี้ว่ายังไงวาย เอฟเกกระเปิมสวย มีบ่เอาสวยงามไว้แตกอีกไว้แตกอีกไว้แตกอีก อืมเคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่ง เคหนึ่งสวยงาม เอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมน่ามีคอมโบต่อเนื่องแท้แน่นอนตามด้วยเลขสิบว้ายเน้นๆแบบเอฟเกกระเปิม ไว้แตกอีกแล้วครับพี่น้องไว้แตกอีกแล้วโอ้แต่ว่าบ่ได้อย่างเลยนะครับผมได้อยู่ สี่พันแปด นะครับสวย เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสองหมื่นเอ็ดแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะสวย เฮ้อนี่เนี่ยแม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเบสสี่ร้อยนะครับผม ไว้ตอนนี้ก็ฟาดมาสามหมื่นเอ็ดแล้วครับผมพี่น้อง คูณสิบเจ็ดแล้วขอหนักๆเน้นๆเลยครับผม ขอรางวัลใหญ่ๆแบบเบิ่มๆสวยงามสกิดเป็นโดนขอให้โดนนะครับผมขอให้โดนขอให้โดน <laughs> เอา ขอเต็มหน้าก็เต็มเคียงไว้เต็มสองแถวจักบาทเลยนะสัวท่านผู้ชมเนี่ยเว้ยเรียบร้อยครับผมจบไปแล้วนะครับเอ้าโบนัสเบ็ดสี่ร้อยนะครับก็จบไปที่สามหมื่นสี่แบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะสวยงามปันเตียงเนาะครับเนาะ ไปกันต่อครับผม เล่นนะครบแปดสิบรอบไปเลยนะครับผมนะสเพียมันฟุกเข่าโบนัสอีกจักรอบนะครับ จากไหนตอนนี้ก็ทุนเฮาสองหมื่นเฮาก็ได้กำไรไปสองหมื่นแล้วล่ะตอนนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เออไว้แตกไว้แตกได้ใส่อยู่นะครับจังหวะนี้เอา สวยงามเอาไว้แตกอีกแล้วครับพี่น้อง เอาไว้แตกได้ใส่อยู่นะครับว้ายจังหวะนี้ว้ายเติบเก่งกระเปิมสวย มีบ่สวยงามไว้แตกแถวไกลได้ใช้ไม่เอ่ยอุบนาที่ฮอดพี่น้องเอ้ยเอาเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับส่งท้ายอีกแล้วนะครับผมสวย มันบ่แม่นธรรมดานะครับเกมเนี่ย สวยงามเอาละไงวายแตกได้ใช้ไหมนะครับวายแตกได้ใช้อยู่นะครับจังหวะนี้วายอื้อฮือไปหนึ่งเทนะครับวายแตกแถวสองได้ใส่อยู่ครับพี่น้องเอ้ยวาย สวยงามวายแตกอีกวายแตกอีก เจหนึ่งเจสองไม่มานะครับเอา ไว้ได้อยู่เด้อล่ะพี่น้องเอ้ยข้างนอกก็แตกดีอยู่เด้อล่ะเบียดเอาเองก็ได้นะครับเกมนี้เนาะ ขอให้เต็มหน้าก็เต็มเคียงนะครับโอ้ยหวายแตกสักสองแถวนี่มีลั่นบ้านนะครับพี่น้องเอ้ยถ้าถือตัวเพียงๆเข้าไปเนี่ย เฮ้ยไปดิ เอาเต็มแค่กระเพิ่มโบนัสรอบที่สองมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ถือว่าโบนัสมันลงไม่ยากนะครับผมนะก็แปดสิบรอบโบนัสลงสองรอบแล้วเนี่ย ได้อยู่ด้วยนี่ได้อยู่ด้วยนี่ ขอโบนัสแตกเหมือนรอบแรกก็พอนะครับผมนะ ขอจักร้อยเท่าก็พอแล้วละนะครับผม บ่ต้องให้เวอร์วังอลังการดอกนะครับผม ขอให้แตกก็จังรอบแรกเอาละ <laughs> อันนั้นก็เน้นๆแล้วเด้พี่น้อง โอ้ย ไหวบ่แตกเลยแต่ว่าก็ได้คำบัวมันก็ดีคือกันนะครับผมมันก็จะได้เพิ่มตัวคุณไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอืม สวยงามมาขอบัวตอนนี้อีก เออได้อยู่เอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องไหวแตกไหวแตก ไหวแตกสวยงามเอาแล้วไงไหวเหลืองแล้วแตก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  สวยงามคูณไหลคูณไหลนะครับผมนะ มาอีกพี่น้องโอ้ยเอาแล้วคูณไหลครับพี่น้องเอ้ยไหวแตก เอาคูณคูณไหลเงาๆเลยนะครับผมนะสวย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  คูณไหลยาวๆมาบาทที่นี่ เอาได้อยู่นะครับผมนะ แต่คำผสมศักดิ์ศรีเบสสี่ร้อยเนี่ย สับพินสุดท้ายว่าไง มาอยู่มาอยู่เอ้ยมาอีกมาอีกไว้เต็กไว้เต็ก เอาโอเคนะครับโบนัสรอบที่สองก็เกลือไปเน้นๆหนึ่งทีนะครับก็จบไปที่ เก้าพันห้าร้อย เนาะครับเนาะไปกันต่อครับผม ลิ้นมันครบแปดสิบรอบไปเลยนะครับผมนะ แต่ว่าข้างนอกก็ไว้แตกดีอยู่ด้วยล่ะครับพี่น้องแต่เข้าไปในโบนัสไว้มันก็บ่แตกเส้นเดียวนะ ถ้าไว้แตกมันแตกหลายกว่านี้เด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๋เจ๊กระเพิ่มสวยมีอีกบ่มีอีกพี่น้องสวยงามไว้แตกไว้แตก เจสองเจสอง ไม่มานะครับ ก็ถือว่าโบนัสลงไม่ยากนะครับผมนะก็ตั้งไว้แปดสิบรอบกับเข้าสองรอบเลยนะครับผม กว่าสิเบิดนี่สิบ่แม่นโบนัสรอบที่สามสั่นบ่ <laughs> คือคักแท้ที จะได้ทุนสองหมื่นเฮาก็มีกำไรแล้วครับพี่น้องเอ้ยได้อยู่นะครับผมสวยงามเอาแล้วไงวายแตกได้ใส่บ่โอ้ยบ่ได้ใส่จอยนะครับผมนะ เอาใกล้ใกล้ครบแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใกล้ครบแปดสิบรอบแล้วนะครับผมสวยงามมาวายแตกได้ใส่อยู่นะครับผมนะจังหวะนี้มีคอมโบต่อเนื่องนะครับเอ้ยบางหน่อยๆก็เอาครับพี่น้องเอ้ย เอาโอเคนะครับผมนะก็จบแปดสิบรอบไปแล้วนะครับผมนะก็ทุน สองหมื่น เนาะครับเนาะได้กำไรมา สามหมื่น กว่าพี่น้องเอ้ยเอาก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผมนะกับเกมอันขุดถ้ำเกลือนะครับไปพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับไปไปเอาข้ามุย